มายูอิชิกาวะเกิดเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 2543 ที่เมืองโอกาซากิ จังหวัดไอจิ ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ส่วนสูง 174 เซนติเมตร กระโดดตบ 300 เซนติเมตร และบล็อก 290 เซนติเมตรนะครับ เธอก็มีพี่สาวหนึ่งคนและพี่ชายหนึ่งคน คือยูกิอิชิกาวะ กัปตันทีมวอลเลย์บอลชายทีมชาติญี่ปุ่น โดยมายูเริ่มเล่นวอลเลย์บอลเพราะได้รับอิทธิพลมาจากพี่สาวและพี่ชายนะครับ นอกจากนี้พี่ชายของเธอยังให้คำแนะนำเกี่ยวกับการตบบอลเมื่อตอนเธออยู่มัธยมปลายอีกด้วย ปัจจุบันมายูอิชิกาวะก็ได้สังกัดเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลในสโมสรอีกอร์วอลเลโนวารา ซึ่งก็เป็นสโมสรจากประเทศอิตาลีนั่นเองนะครับ จุดเริ่มต้นที่ทำให้มายูอิชิกาวะมีความสนใจในกีฬาวอลเลย์บอลนั้นก็มาจากพี่ชายอย่างยูกิอิชิกาวะ ซึ่งก็เป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติญี่ปุ่นนะครับ และก็มายูก็ได้เริ่มเล่นวอลเลย์บอลครั้งแรกในตอนที่เธออยู่ชั้นประถมปีที่ 3 ของโรงเรียนยาฮาจิมินามิเอเรเมนเทรีสคูลจังหวัดโอซาก้าก่อนที่จะเข้าร่วมกับสโมสรท้องถิ่นเอนโจคิตะแรบบิทนะครับ แล้วก็หลังจบการศึกษาชั้นประถม มายูก็ได้เข้าเรียนในโรงเรียนนากาโนะซิตี้สึโซบานะจูเนียร์ไฮสคูลในปี 2013 ซึ่งก็เป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียงในด้านกีฬาวอลเลย์บอล มายูอิชิกาวะเองก็ได้เข้าร่วมทีมของโรงเรียน และได้เข้าร่วมการแข่งขัน National High Junior Atlantic Mix ที่สามารถคว้าชัยชนะในปี 2013 และ 2015 มาได้นะครับ ในช่วงปี 2016 มายูเองก็ได้เข้าสู่รั้วโรงเรียนมัธยมปลาย โดยเธอเลือกเข้าโรงเรียนที่มีชื่อเสียงวอลเลย์บอลหญิงอย่างซิโมคิตะซาวะสึโตกะไฮสคูลและได้คว้าชัยชนะในรายการอินเตอร์ไฮปี 2016 นะครับ ในฐานะผู้เล่นหลักและยังเอาชัยชนะมาสู่ทีมในการแข่งขันฮารุตากะปี 2017 มาได้ ก่อนที่เธอจะมีชื่ออยู่ในทีมชาติญี่ปุ่นรุ่นอายุต่ำกว่า 18 ปีในปีเดียวกันนั้นเองนะครับ เส้นทางนักวอลเลย์บอลหญิงอาชีพของมายูเองก็เริ่มต้นจากการได้รับหน้าที่เป็นกัปตันทีมตอนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 และได้เข้าร่วมการแข่งขันภายใต้ชื่อโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง ก่อนที่จะเริ่มเข้าสู่สายอาชีพอย่างเต็มตัว เมื่อเธอได้เข้าร่วมเป็นผู้เล่นนอกระบบของสโมสรโทเรเอโรและก็ได้ร่วมการแข่งขันในโปรแกรมวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปี ซึ่งมายูก็ได้พาทีมคว้าแชมป์มาได้ ด้วยความสามารถที่โดดเด่นไม่เป็นรองใคร ก็ทำให้มายูได้เข้าร่วมทีมชาติในรายการวอลเลย์บอลหญิงเวิลด์คัพปี 2019 ในที่สุดนะครับ และก็ยังได้รับขนานนามว่าเป็นผู้เล่นที่ทำแต้มได้สูงสุดอีกด้วย